บอลไอซ์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งวันนี้ สาม คู่นะครับผมก็สวัสดีกันทุกท่านด้วยวันนี้ก็พบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดแนวทางคัดเน้นหมด สาม คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความคิดเห็นไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มาจัดให้ สาม คู่ก็ไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับเคปลาวิกครับเจอกับในเรื่องของเอ็นยาวิกนั่นเองนะครับคู่นี้ที่ก็เจอกันครับนัดล่าสุดก็เป็นทางเอ็นยาวิกชนะไปได้ครับแต่ว่าในเรื่องของนัดนะครับผมในลีกนั่นเองนะครับเป็นทางเคปลาวิกชนะไปได้นะผมต้องกลับว่าในเรื่องของ head to head ณปัจจุบันนี้ทางเอลวิกอาจจะดีกว่านะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางเคลวิกแล้วนะครับผมในการแข่งขันมา ห้า เกมเนี่ยชนะไป หนึ่งครับเสมอไป สี่ ไม่แพ้ใครเลยและเกมในบ้านอย่างเดียวครับชนะ สาม เสมอ สองครับก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านก็ดูดูเดือดอยู่แล้วนะครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางเอ็นยาวิกครับก็ห้าเกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่งครับและเกมไปเยือนเดียวชนะ สาม แพ้ไป สอง แต่กระแสที่มันเปิดมาครับเคปลาวิกบังคับชนะ หนึ่ง ประตูครับทั้งที่ว่ามีลำดับที่มันดูแย่กว่าแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างเคปลาวิกครับมันมีมาตรฐานที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมหนึ่งประตูมีเห็นและนี่ขอมองไปที่ทางเคปลาวิกตัวแรกได้เลยนะครับและไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นอัพตูเรดิ้งครับเจอกับในเรื่องของจอร์เนอร์นั่นเองนะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head ชัดเจนว่าเป็นเรื่องของเกมเจ้าบ้านครับเป็นเจ้าบ้านก็ชนะไปครับแต่ในเรื่องของฟอร์มหน้าปัจจุบันนี้ของทางอัพตูเรดิ้งครับห้าเกมหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับและเกมในบ้านเดียวครับชนะหนึ่งนะครับผมเสมอสองแพ้ไปสองนั่นเองนะครับเกมในบ้านเองก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับกับการกับในเรื่องของฟจอร์เนอร์ครับห้าเกมหลังสุดครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าเกมไปเยือนเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งครับเกมไปเยือนก็ยังดูมีปัญหาครับถึงในเรื่องของ head to head จะบ่งบอกว่าทีมคู่นี้มักจะเป็นเจ้าบ้านครับชนะไปแล้วในเรื่องของอัพตูเรดิ้งเปิดมาบังคับชนะถึง หนึ่ง ประตูครับเป็นการที่เสมอไม่ได้ แต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างฟจอร์เนอร์ครับบุกไปไม่แพ้แน่นอนครับเต็มที่ก็น่าจะผลเสมอครับตอนนี้ขอมองที่ทางฟจอร์เนอร์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของกอตต้าครับเจอกับในเรื่องของ ไอ อาร์ เรยวิกครับคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head เป็น ไอ อาร์ เรยวิกชนะทั้งไปทั้งกลับเลยในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ครับแต่ว่าในเรื่องของทางกอตต้าเองนะผมเปิดมานะผมก็ ห้า เกมหลังสุดมาชนะเพียงแค่นัดเดียวครับเสมอไป สอง และแพ้ไป สอง ครับและเกมในบ้านเดียวชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สอง เกมในบ้านเองก็ยังถูกกลางๆครับแต่กลับกันกับในเรื่องของ ไอ อาร์ ครับห้าเกมหลังสุดครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง เหมือนกันแต่เกมไปเยือนชัดเจนว่า ห้า เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับและวันนี้ครับต้องมาเยือนทีมกอตด้าครับที่กระแสเปิดมาเป็นต่อทีมอย่าง ไอ อาร์ เรยวิกนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันแปลกอยู่แล้วนะครับผมและกระแสมันก็ตีไปทางที่ทางกอด้าอย่างเยอะมากๆครับตอนนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างกอด้าน่าจะเฉือนชนะไปได้หนึ่งประตูมีให้เห็นครับตอนนี้ขอมองที่ทางกอด้าอีกหนึ่งตัวได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในเน้นทั้งหมดสามคู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครว่ามียังไงคอมเมนต์กันไว้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ